วันนี้สุขใจแม่และเด็กนะครับ ชื่อเพจสุขใจแม่และเด็กก็พามาดู ดีดีการ์เด้นฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มของอาเวทนะฮะ ก็มาลองดูว่ามีสินค้าอะไรบ้าง มีผลิตภัณฑ์ เกษตรอะไรบ้างที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมได้เอา ผมได้เอาน้ำกระเจี๊ยบกับน้ำมะตูมในตู้เย็นออกมากินด้วยนะฮะ เดี๋ยวจะลองดูว่าอร่อยแค่ไหน นี่ชมพู่นะครับ นี่ครับ ไม่รู้ว่าหวานแค่ไหน จึ้งๆ มีละมุดด้วยนะครับ ละมุด <laughs> อันนี้ก็มะนาวนะฮะ แต่ว่าช่วงนี้ไม่มีลูก อันนี้ก็เป็นสวนไผ่นะฮะ ตั้งแต่เริ่มแรกเก่าแก่นิดนึงนะครับผม ข้างๆก็จะมี ต้นขนุนต้นกล้วยสับปะรดนะฮะ โอเค ธรรมชาตินะฮะ วันนี้ก็ครึ้มหน่อย ลมดีนะครับ เดินมาอีกมุมนะฮะ ข้างหลัง ก็ตรงสวนสวนไผ่เยอะๆนี่ก็ จะพัฒนาเป็น โฮมสเตย์ในอนาคตนะฮะ แล้วก็อาจจะมี ร้านอาหารที่ใช้ พืชผัก ออร์แกนิกทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้เป็นจิ้งหรีดนะครับ ยังตัวเล็กๆอยู่นะครับ เดี๋ยวให้ดูชัดๆ เนี่ยฮะ บ่อถัดไปก็จะเริ่มโตขึ้น คาบอะไรมา อืม ก็ อันนี้เป็น ยานบินมนุษย์ต่างดาวนะฮะ มาช่วย เพาะพันธุ์กบไก่ อันนี้เป็นบ่อพักนะฮะ ตรงนั้นก็จะเป็นซุ้มไก่ เลี้ยงไก่แล้วก็ เลี้ยงไข่ให้ไก่ไข่ด้วยนะครับ อันนี้คือบ่อกบ มาดูกันนะครับ จะเป็นการเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาตินะฮะ เพื่อให้กบออกกำลังกาย แล้วก็ สุขภาพเนื้อแน่นนะฮะ นี่ครับกำลังอยู่กัน ให้ดูชัดๆนะครับ ปึ้ง ไม่รู้เห็นไหม ไปแล้ว มีแพด้วยนะฮะ เหมาะกับหน้าร้อน นี่ตัวเล็กนะฮะ นี่ก็จะมีผสมผสานปลูกผักสวนครัวด้วยนะครับในนี้ นี่ก็มีการสร้างโรงเรือนเพิ่มนะฮะ อยู่ข้างหลังเลยนะฮะ ใครอยากเข้ามาดูงานก็ติดต่อได้นะครับ อาจจะติดต่อมาที่ เม้นต์มาที่ YouTube นี้เลย หรือว่าที่เพจสุขใจแม่และเด็กนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็อาจจะทำ เพจ ดีดีการ์เด้นนะฮะ เพราะตอนนี้ อาเวทก็ยังยังไม่กลับมาไทยนะครับ โอเคเลย ขอบคุณมากนะฮะที่ติดตามแล้วก็ ฝากเพจสุขใจแม่และเด็กด้วยนะครับ แล้วก็ช่อง YouTube สุขใจแม่และเด็ก แล้วก็อยาก อยากจะทราบอะไรก็สามารถที่จะแนะนำกันได้นะฮะ